สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์พบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่ากุมในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวพระราหู ตอนนี้ไปอยู่ในภพการเงินนะ ก็หมายถึงว่า ชาวกุมเนี่ยช่วงนี้ก็จะเสาะแสวงหาแต่เรื่องการสร้างรายได้สร้างอาชีพเรื่องเรื่องของหาเงินหาทองอะไรประมาณนั้นนะอืม การสร้างฐานะต่างๆในช่วงนี้ก็จะวุ่นๆกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ในเดือนนี้ก็ จะเชื่อมต่อกันในเรื่องของเกี่ยวกับ การดูแลลูกหลานบริวารนะแต่ก็ มีในเรื่องเหตุ ของ อุปสรรคปัญหาที่โผล่ขึ้นมาด้วยนะแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้านอันเนี้ยช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ ดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพระราหูที่ไปอยู่ในภพการเงินอย่าลืมว่าตอนนี้ก็ยัง คือมันเป็นเกณฑ์เมื่อราหูอยู่ภพการเงินก็คือเขาเขาเรียกว่าเกณฑ์ราหูคนทรัพย์ราหูลวงทรัพย์เนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนการ ใช้จ่ายอะไรต่างๆเรื่องของเงินเงินทองทองต้องระมัดระวังนะอาจจะมีในเรื่องของ การหมุนเงินไม่ทันเงินเงินตุงมืออยู่บ้างแต่ข้อดีก็คือดาวพระราหูที่อยู่ในภพการเงินคือมีจังหวะโอกาสช่องทางที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ อ่ะมาดูเรื่องเงินเลยนะพอพูดเรื่องเงินก็ต้องมาลงเรื่องเงินเลย ก็เกี่ยวกับ ดาวการเงินอย่างที่บอกเนาะดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการเงินแต่เป็นดาวราหูพอดาวราหูอยู่ในภพการเงินน่ะในทางโหราศาสตร์เราก็จะถือว่า เป็นเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การหมดเนื้อหมดตัวราหูมันจะมาล้วงหาเงินในกระเป๋าเราอะไรประมาณนั้นน่ะแต่มันจะดีกับคนที่เป็นเงินหมุนเงินลงทุนอะไรต่างๆเพราะราหูเนี่ย ในตำนานในตำนานดาวนะนิทานดาวนี่เขาก็จะถือว่าราหูเป็นพ่อค้านะพ่อค้าวานิชอย่างเงี้ยการค้าการขายอะไรต่างๆก็จะคึกคักเพียงแต่ว่าต่อให้มันคึกคักแค่ไหนพอมันอยู่ในภพการเงินน่ะ ชาวกุมเองอ่ะต้องระมัดระวังเนาะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนอ่ะอย่างที่อย่าไปทุ่มสุดตัวแบ่งเงินเป็นกองกองถ้าเราวางแผนดีอ่ะเออโอกาสที่มันจะมาล้วงยังไงก็มันก็ล้วงไม่หมดอ่ะนะอืมแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเอาไว้อืม เป็นสิ่งที่เป็นจุดที่ต้องระวังราหูจะอยู่ตรงนี้ยาวไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเลยนะคะเพราะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ข้อดีคือมันมีโอกาสให้ทำอ่าเราก็ลองดูว่าจะลงทุนจะทำอะไรนะแล้วก็การลงทุนต่างๆดาวแห่งการลงทุนอีกตัวหนึ่งที่ต้องมา มาแอบดูมาจ้องดูก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงการลงทุนการเสี่ยงโชคต่างๆนะในเดือนนี้ก็เดินผิดปกติตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดแล้วมาอยู่เดินผิดปกติตรงไหนตรงอะไรแปลว่าการตัดสินใจการลงทุนต่างๆของเดือนนี้ รอบคอบมากๆปกติต้องรอบคอบอยู่แล้วใช่ไหมจะต้องทำอะไรอย่าทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ยแต่พอเดือนนี้พอมาอยู่ในภพอริก็ต้องระวัง เป็นสองเท่าสามเท่านะอันนี้ต้องระมัดระวังดูดูดูให้ดีให้รอบคอบมีข้อมูลเยอะ มีข้อมูลเยอะไว้มีความรู้ไว้การตัดสินใจเราก็ค่อนข้างที่จะพลาดน้อยหน่อยอะไรประมาณนั้นนะนะแต่ก็เบาๆมือจริงๆแล้วในเรื่องการลงทุนต่างๆในช่วงนี้ถ้าเบาได้เบาชะลอได้ชะลอการขยับขยายธุรกิจอะไรต่างๆถ้าเราจะอยากจะขยายธุรกิจของเราสำหรับเจ้าของกิจการในช่วงนี้ของกลุ่มเนี่ยก็อาจจะต้องเบาๆหน่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าบุ่มบามอย่าใจใจร้อนใจเร็วเพราะว่ากลุ่มเป็นดาวประจำตัวเขาเป็นราหูเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะทำใหญ่ เออเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะอย่าเพิ่งใหญ่ <laughs> อาจจะอาจจะมีภาวะเงินตึงมือได้นะเพราะการลงทุนเอาเงินไปลงทุนหมดกันนี้กลับมาไม่ทันจะมาใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ไม่มัน มันมาไม่ทันที่จะใช้อ่ะอืมก็อาจจะเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นเนี่ยต้องระมัดระวังเดือนนี้ไม่ระวังเงินตึงมือนะอืมเพราะดาวแห่งการลงทุนอะไรต่างๆไปอยู่ในอริด้วยนะ แล้วก็เรื่องรายจ่ายต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการลงทุนนะการเงินที่จะหมดไปกับการลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารคนในความดูแลของเรา ในเดือนนี้นะมันมันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่จะเกิดขึ้น เนาะอืม แล้วก็ มาดูในเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระอังคารนะอังคารเนี่ยเดือนนี้อยู่ตรงราศีพฤษภแล้วก็ตรงราศีมิถุนเนาะต้นต้นเดือนเขาตั้งแต่วันที่สองเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบหก อังคารเนี่ยจะอยู่ตรงพฤษภ อยู่ในภพพันธุ นะกัมมะพันธุอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกันกับคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะมีส่วนในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยต้อง คือส่วนใหญ่จะมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยจะโดดเด่นแล้วก็ เกี่ยวกับในเรื่องของ งานเขาเรียกว่าอะไรนะ งานธุรกิจของครอบครัวเออนั่นแหละธุรกิจของครอบครัวของเรา ก็กงสีอะไรพวกนี้นะมันก็จะจะดีสำหรับเจ้าชะตาในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกเนาะหลังจากนั้นก็ดาวการงานมาอยู่ภพปุตตะก็หมายถึงว่าได้เริ่มกิจเริ่มกิจการอะไรใหม่ๆในเริ่มเริ่มโปรเจกต์ใหม่งานที่รับผิดชอบอาจจะมี ความรับผิดชอบ ที่มันใหม่ที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยได้ขึ้นขึ้นงานใหม่อะไรเงี้ยนะหรือว่าบางคนที่ อยากเปลี่ยนงานหางานอยู่อาจจะมีเกณฑ์ได้งาน ได้งานใหม่ในในเดือนนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของความหมายของ ดาวการงานในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้นะแต่ทีเนี้ย พอในเรื่องของการงานน่ะจะต้องบอกทุกราศีว่าช่วงต้นๆเดือนดาวเรื่องเอกสารเนี่ยมันมีปัญหา การสื่อสารมันมีปัญหานั่นแปลว่าจะต้องทำอะไรเรื่องของเอกสารต้องตรวจสอบให้ดีนะคำพูดการเจรจาการประสานงานต่างๆการสั่งการในเรื่องของเมื่อเราต้องใช้คำพูดนะ ก็ต้อง ระมัดระวัง มันจะต้อง มันต้องสื่อไปทางความหมายเดียวกันนะนะชาวกุมภ์ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ด้วยนะแล้วก็ ถามว่าถ้า การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่กุมโอเคไหมอ่ะ ตอนนี้ ดาวของผู้หลักผู้ใหญ่เนาะคือดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อยู่ในมุม ภพที่สี่เขาเรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์มีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ดวง ดอกบัวนะดอกบัวใหญ่อ่า มัน คือมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่เรียกหาอะไรประมาณนั้นนะหรือว่าผู้ที่พบเห็นก็ จะอยากพูดคุยด้วยอย่างเงี้ยดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะจังหวะโอกาสเข้ามาถึงในเรื่องของ คนกลุ่มนะพอพอมาอยู่ในมุมแบบเนี้ยพอมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่อะการสนับสนุนมีไหมมีสิผู้ใหญ่ผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเจ้าชะตาเนาะ สำหรับสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะในเรื่องการทำงานนะจะทำมันก็โอเคมันมันมันอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระวังนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไรมาก นะแต่เพียงแต่ว่า เอกสารที่จะต้องเซ็นในเดือนนี้ในเรื่องของ ของการทำงานเราเนี่ยตรวจสอบให้ดีกันแล้วกันแล้วก็ลูกน้อง อย่าไว้ใจลูกน้องมากในเดือนนี้นะเพราะว่าดาวลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้กลายว่าเราต้องมานั่งแก้ปัญหาตามหลังอะไรเงี้ยจะจะสั่งการจะมอบหมายงานอะไรต่างๆต้องคอยดูคอยติดตามเขาด้วยนะเราดูด้วยว่าเขาทำถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่าอาจจะเรียกคุยเป็นระยะระยะอาจจะไปดูเขาบ้างอะไรประมาณนั้นอยู่ที่เราจัดการบริหารจัดการนะอืม มาดูในเรื่องของ ความรัก ความรักความรัก ของกุม ก็ดาวคู่ครองความ ดาวคู่ครองคนรักของกุมก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอยู่ตรงภพอรินะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์หนึ่งถึงสิบหกต้องระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักเรานิดนึงว่าจะต้องพูดจะต้องคุยอะไรกันอ่ะ อ่ามันอาจจะส่งผลนะเพราะว่ามันมันเชื่อมถึงดาวแห่งคำพูดด้วยนะคำพูดอาจจะไปสร้างความการเข้าใจผิดหรือว่าทะเลาะกันง่ายนะพอหลังที่สิบเจ็ดนะคู่ครองไปอยู่บ้านเขาละโอเคละมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ อาจจะคุยคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งถึงสิบหกระวังความสัมพันธ์แล้วก็หลังที่สิบเจ็ดก็โอเคละนะสำหรับคู่ครองเราเนาะอืมแล้วก็ มาดูเรื่องของ อ๋อคนโสด คนโสดก็จริงๆคืออย่างที่บอกนะได้ปฐมเกณฑ์ดาวพฤหัสนะมันก็มีเกณฑ์ดวงเนื้อหอมในช่วงนี้นะ ก็มีเสน่ห์มีเสน่ห์มีคนเข้ามาแหละแต่ว่าก็อยู่ที่กุมกุมเป็นราศีธาตุลมไง พวกธาตุลมเนี่ยเป็นพวกที่แบบลมขึ้นลมล่องอะเนาะคือบางทีก็ ถูกใจวันนี้พรุ่งนี้ไม่ถูกใจทำอะไรนิดหน่อยคือคืออารมณ์ล้วนๆใครจะจีบหรือว่า ถูกใจคนราศีกุมเนี่ย สมมติผู้ชายไปจีบคนสาวราศีกุมเนี่ยต้องต้องรู้ต้องรู้จริตนิดนึงนะว่าเขาเขาเป็นคนธาตุลมเราจะต้องทำให้ถูกใจถ้าถูกใจนี่ได้ใจหมดนะแล้วก็ถ้าได้ใจแล้วทีนี้รักแล้วรักเลยเออต้องต้องระยะแรกๆเอาใจเขาหน่อยอืมนั่นแหละอาจจะแบบเออมันมีคนเข้ามาสำหรับคนโสดแต่ก็อยู่ที่ กุมเองว่าจะเลือก หรือว่าไม่มีไม่เลือกนะมีคนเข้ามานะมีคนถูกใจมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้เลือกแหละมีคนให้เลือกนะอืมสุขภาพระมัดระวังหน่อยนะจะป่วยป่วยง่ายป่วยง่ายคือต่อให้แบบ เอ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือกลายว่ากุมอ่ะมันจะป่วยง่ายงอนแง่นนิดนึงนะแล้วก็ใครมีลูกมีเต้าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวารร่วมด้วยแล้วก็พอหลังๆช่วง หลังๆที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปที่ดาวอังคารเข้าภพ ปุตตะเนาะก็ ระวังอุบัติเหตุของลูกหลานและของตัวเองด้วยนะอุบัติเหตุนี่ระวังของเราด้วยของลูกของลูกหลานด้วยแต่ว่าการเจ็บป่วย ช่วงต้นต้นเดือนที่มันจะค่อนข้างไปลงที่มากๆก็คืออาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยของลูกหลาน จริงๆทั้งเดือนเนี่ยการเจ็บป่วยของลูกหลานกับอุบัติเหตุแต่อุบัติเหตุมันจะเน้นช่วง หลังวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปตัวเองเนี่ยก็จะป่วยง่ายด้วยนะแต่ของตัวเองมันป่วยง่ายมามันบางทีมันก็ สำหรับคนที่เป็นโรค เหมือนมีโรคประจำตัวเก่าๆอะระวังโรคเก่ากำเริบ นะคนกุมเนาะอืม นั่นแหละ ก็ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ก็คงจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนกันยายน ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ